ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้กับช่อง PCRGameX กันอีกแล้วนะครับทุกคน ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมอะไรสักอย่างนะครับ ที่ผมจำชื่อไม่ได้ ซึ่งมันก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ผมเคยเล่นแบบไอ้แบบนี้อยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันผมไม่ได้เล่นนานแล้วแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังเล่นเป็นอยู่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า รู้สึกว่านี่จะเป็นเกมคล้ายๆแบบเอ มิลแมน ที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ก็อ่าสวัสดีครับ รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นคนเข้าพัก หรือเป็นคนผ่านทางอะไรประมาณนี้ เราจะดูหน้าคนนี้ดีกว่าว่าคนนี้เขาใช่คนหรือเปล่านะทุกคน อ่า อันนี้น่าจะเป็นส่วนของคนที่บินอันตราย หรือเป็นคนที่ มีสิทธิ์เข้าในวันนี้นะ ผมดูตรงนี้ก่อน อ่า อันนี้ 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 แต่อันนี้ไหม เอ๊ะ ไม่มีนี่หรอ คุณตาเดียว เดวิดเนี่ยเดิดเดิดเดิด เอ๊ะ อ่า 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 อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือคนที่ให้หรือไม่ให้อ่ะ รู้สึกคุ้นนะครับ หน้าคุณไม่เหมือนเลยนะครับ ผมขออนุญาต ล็อกก่อนได้ไหม อ้าว นี่ก็ส่งไปหรือ อ๋อ คือหน้า คือหน้าถ้ามาไม่เหมือนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูนะ โอเค ไม่มีหน้าปะ อ่า เจนเบคอน ไหนดูบัตรดิ เจนเบคอน อพาร์ตเมนต์ สองศูนย์สี่ เจนเบคอน อันนี้คือห้ามเข้าหรอ ถ้าผมลองไม่ให้ดูได้ปะ อันนี้คือถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ อันนี้ต้องโทรด้วย แคทหนึ่งหนึ่งแปดแปด อ่า โอเค โทรเรียบร้อย แล้วก็จะจัดการใช่ปะ อ่า โอเค อ่า โอเค โอเคนะครับ คือถ้าชื่ออยู่ในเนี้ย มันจะถือว่าไม่ได้นะ ก็คือห้ามเข้า คือร่างโคลนของ ตัวพวกนี้ โอเค อ่ะ ดูคนนี้ก่อน ดูอันแรกนะ อันนี้ไม่มีเช็คผ่านนะ หน้าตาก็อันนี้เหรอ อ่า อ่า คนนี้นะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ดิสโม อ่า ผมว่าใช่ ผมว่าไม่แปลกๆ อ่า ผมว่าใช่ละ ผมว่าปิดอะ มาปิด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  ไม่ใช่ อ่ะ หนึ่งหนึ่งแปดแปด อ่ะ โอเค โทร โทรไป โทรไป โทรไปโทรไปโอเคข้าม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 ไปก่อน รายการตรวจสอบเหรออ๋อมันสามารถมีรายการตรวจสอบได้เหมือนกันนะ เป็นรายการเอาไว้ตรวจสอบนะว่าอันไหนที่อยู่ในรายชื่อวันนี้ไหม ก็คือรายชื่อนี้จะเป็นรายชื่อของคนที่เป็นนั่งโคลนนะครับ แป๊บหนึ่งนะคุณอะไรนะคุณชื่ออะไรนะ เอ่อคลิกงานฝีมือ ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาอังกฤษแบบแปลแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับอ่า อ่าคุณกรีดครับ คุณกรีดครับ อ่าผมว่าใช่แหละงานฝีมือมันก็คือว่าคราฟใช่ไหม อ่าผมว่าอ่าอ่าปิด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 โทรโทรหนึ่งหนึ่งแปดแปดโอเค ไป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  ไป go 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 โอเคโอเคโอเค ข้าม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  โอเค การ สกัดร่างคนเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่าคนต่อไปมาได้เลยคนต่อไปคนต่อไป อ่าสวัสดีครับคุณผมรู้สึกว่าคุณไม่มีในรายชื่อหรือเปล่า เออรู้สึกว่าคุณไม่มีในรายชื่อนะที่ผมเห็นก่อนหน้านี้ใช่ไหม คนแรกที่เราเจอเลยแต่คนนั้นเขามีตาเดียวอ่ะ อ่าไม่มีในรายชื่อจริงด้วยอ่ะคุณผ่านครับ อ่าเรียบร้อย โอเคคนต่อไปคนคนนี้นะครับสวัสดีครับคุณชื่อแย่แล้วก็หยุดซึ่งมันก็ <laughs> ตลกอ่ะ อ่านี่นะครับแย่หยุดอ่า อ่านี่ไงพักไม่ดี พักไม่ดี ผมงงกับการแปลภาษาไทยเรียบร้อยแล้วงงมากครับทุกคน เออเดินเดินเดิน ไปไปไป ผมว่าชื่อมันไม่เหมือนกันอะหรือมันแปลผิดไม่รู้เดี๋ยวงั้นผมให้เขาไปก่อนดีกว่า เอาถูกซะด้วยโอเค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  คนนี้คุณฉลามนะครับชื่อนายทหารนามสกุลเดิมซุปเปอร์นะครับ ก็อ่าโอเค นี่อ่านายอ่าเสื้อสีนี้โอเคอันสองไม่มีอันแรกล่ะ รู้สึกยังไม่มีเหมือนกันนะอ่าเสื้อสามอันสุดท้ายละ อ่ะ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  อะไรนะอันนี้ เซอร์จันเตอร์ซูเปอร์อะไรนะ อ่ามันซูเปอร์เหมือนกันนะผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่อ่ะ โอเค อ่าหนึ่งหนึ่งแปดแปด ไปโทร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  โอเคมา โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ช่วยจัดการตัวประหลาดร่างโคลนของแต่ละโอ้ว้าว คุณครับทำไมคุณถึง ปากเป็นอย่างนี้ครับไปโดนใครต่อยมาหรือเปล่า ดูซิคุณหมวกปลาหมึกเหรอคุณชื่ออะไรอะ จาเรตโอเรนเจแมน อ่า นี่จะเด็กอ่า นี่ครับ คุณ คุณโดนนะครับ เอ้ย ใช่ไหม หน้าเหมือนปะ ผมว่าหน้ามันไม่คุ้นอะอยู่อันหนึ่งอันสองเลยอ่านี่ เอ้ย แต่ปากคุณมันไม่เหมือนอะ ผมให้ไปดีไหม ว่าปากคุณไม่เหมือนนะ รหัสอะ รหัสน่าจะถูก รูปลักษณ์ก็ไม่อะ กรอกคำขอ อ่า เดี๋ยวลองถามเขาไปดู อืม โอเค ให้ผ่านไปแล้วกัน ถูกปะถูกปะถูกปะขอให้ถูก ขอให้ถูก อ่า ถูกแล้ว โอ้ ว้าว เอ้ย สวัสดีครับลุงแซม ลุงแซมไปทำอะไรมาเอ่ย อัลเบิร์ต ฟลามิงโก โอเค มาดูในรายชื่อดีกว่านะ ฟาเบิร์ต ฟลามิงโก อัลเบิร์ต ฟลามิงโก แป๊บหนึ่งนะ เดคอน อยู่ได้อยู่ปะ เดวิด นันเทนเตอร์เมก เอ๊ะ คุณได้มีอยู่ในรายชื่อนะ ไม่เป็นไรแหละ อ่า อ่า ไหน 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 ไหนลองแบบทดสอบดิ รหัสคือไม่มีนะ รายชื่อวันนี้คือไม่มี แล้วก็ คำขอก็ ไหนดูซิมีคำขออะไรบ้างอะ ท่านอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์อันนี้ อ๋อ ก็คำขอก็ ไม่มีอะ รูปลักษณ์เหรอ รูปลักษณ์ก็ไม่มีอะ อ่ะ ลองใส่นี้ไปผิดทั้งหมดเลย นี่ฉันมีความน่าเกลียดเหรอ อ่า ตรวจสอบอีกครั้งเหรอ ฉันไม่เห็นอะไรผิดปกติสำหรับไอดีนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะผ่านนะทุกคน เออ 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 อ่ะ ให้ผ่านไปอ่ะ ขอให้ถูก ขอให้ถูก อ่ะ โอเค ถูก คุณครับ คุณบิลเดอร์ใช่ปะ อันนี้ก็น่าจะเป็น บิลแมนนะ เดวิด ช่างก่อสร้าง อ่า นั่นแหละ คุณเดวิดครับ แป๊บสักครู่นะครับ ผมขอดูรายชื่อคุณหรือเปล่า ว่าคุณเป็นตัวปลอมหรือเปล่านะ เพราะว่า แถวนี้มีความอันตรายสูงนะครับ ก็ผมก็ต้องขออนุญาต ดูแล อ่า เดวิด บิลแมน นะครับ หมายเลขรหัส ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก นะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เปล่า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่า โอเค อยู่ในรายชื่อวันนี้ อ่า รูปลักษณ์รหัส อ่ะ อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องทุกตุกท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 ุก โอเค อืม น่าจะถูกหรือผิดอะ แต่หน้าตาเขามันเหมือนปะ แป๊บนึงนะ เอ้ย มันอยู่อันสามนี่หว่า อ่ะนี่ เอ้ย เขามีนั้นเหมือนกันเลยอะ อ่า ผมคิดว่า อ่า เรียก เรียกไอ้นี่ดีกว่า แมว หนึ่งหนึ่ง แปดแปด โทร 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 นี่ผมก็เล่นมั่วไปเลยนะ เล่นแบบ เล่นตามน้ำมันไปอะครับทุกคน โอเค ข้าม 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 ความครอบครัวเสร็จสมบูรณ์โอเค ผมคิดว่าอันนี้น่าจะ อ่าโอเคถูกครับ สวัสดีครับคุณกิตครับ เอ๊ะทำไมคุณถึงไม่มีไอใบพาสปอร์ตมาล่ะครับคุณไอใบใหญ่ๆใบยาวๆอ่ะทำไมคุณไม่มีอ่ะ ฮะ ถ้าคำขอคุณไม่มีเลยนะ เวลาชื่อของวันนี้มีแต่ว่าขอคำขอนี่ไม่มีเลยรูปลักษณ์นี่ใช่ รหัสเหรอแป๊บหนึ่งนะ ศูนย์สี่ศูนย์สองก็ใช่นะรหัสอะ ถ้าครูนะครับก็อารหัสตรง อ่ะโอเคเราฉันลืมให้เขาเขาเข้าอ่ะ เอ๊ะผมสงสัยคุณนะคุณคุณลืมจริงหรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียก กำจัดคุณนะครับเนื่องจากคุณไม่เอาแบบข้อมูลโดยครบนะครับอย่างนั้นคุณมีความผิดตามกฎหมายอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ต่อไปต่อไป อ่าโอเคร่างคนเสร็จสมบูรณ์ไปต่อไปต่อไปต่อ สวัสดีครับคุณไดโน คุณไดโนชื่อคุณต้นแบบนามสกุลไม้นะครับอยู่ห้องสามศูนย์สามอาศัยอยู่ที่อาคารนี้ฉันอาศัยอยู่ชั้นสามของอพาร์ตเมนต์นะครับ หนึ่งหกสี่อ๋อรู้สึกว่ามันจะมีอยู่นะสักอันไหนอันไหนนะ อ่านี่ไงไดโนหนึ่งหกหนึ่งฮะหนึ่งหกสี่อ๋อหรือสี่หกหรือ หกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่เออหกหนึ่งสี่อ่าเหมือนกันนะ เลือกพืชโอเค หกสี่มาสเตอร์ไมค์ อ่าสักครู่นะครับ อยู่ในรายชื่อของวันนี้รหัสก็ถูกรูปลักษณ์ก็ถูกอ่าครับขอ ให้ที่สมบูรณ์นะโอเคเรียบร้อย โอเคผมเปิดให้คุณแล้วกันครับ น่าถูกนะ ถูกไหมเอ้าผิดเหรอ โอเค สรุปเลเวลนะครับก็ผมจะได้ร่างโคลนที่สามารถจับได้นะครับ สามนะครับแล้วก็โดนฆ่าไปสามนะครับโคได้รับอนุญาต ให้สามคลิกดูรายละเอียด โอเคได้ระดับ C นะครับก็ถือว่าเอิมไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเล่นต่ออีกรอบนึง สวัสดีครับลุงแซม อัลเบิร์ตฟลามิงโกนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอัลเบิร์ตฟลามิงโก อยู่อันนี้นี่อ่า อัลเบิร์ตฟลามิงโกอ่ะอยู่อันหนึ่งเหรอ อัลเบิร์ตฟลามิงโกสามสามเก้าสามหนึ่งศูนย์ อ่า อันนี้คุณไม่ใช่นะครับ ผมขออนุญาตจับคุณเลย โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เคสอ่าขอบคุณครับที่จัดการนะครับ ผ่านปะโอเคผ่านนะ ต่อไปนะครับคุณคนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาหน้าตาดูไม่เหมือนน่ะเพราะปกติคุณไอปางออกโตปุสนี่เขาไม่หน้าตาแบบนี้นะ นี่เขาอยู่ไหนนะอันสองวะ อันสองดูไปยัง น่าจะอันหนึ่ง อ่านี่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 หนึ่งเจ็ดสามหกสี่จาเรตหนึ่งหกสาม เอ่อหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามโอเค ผมคิดว่าอันเพราะว่าไม่ใช่นะเพราะว่า หน้าตาคุณไม่เหมือนนะครับอ่ะ รหัสคุณถูกนะรูปลักษณะคุณไม่เหมือน กรอกคำขอก็อ่าได้ รายชื่อของวันนี้อ่ะตอบถามคนนั้นสิ ก็น่าก็น่าเกลียดเหรอก็ไม่ได้นะก็ผมให้คุณไปแล้วกัน ได้ปะได้ปะโอเคผ่านโอ้ว้าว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 อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้มันแปลกๆอ่ะมัน หน้าคุณแป๊บหนึ่งนะ หน้าคุณไดโนเขียวอ่ะไดโนไดโนอ่ะคุณมาสเตอร์ไมค์ หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่นะครับอ่านี่หกหนึ่งสี่เหมือนกันแต่ทำไมหน้าตาคุณอ่ะรหัสเหมือนขอเหมือนแต่ทำไมรูปลักษณ์คุณไม่เหมือนคะเหมือนคนเมื่อกี้เลย ไม่มีความน่าเกลียดหรออ่าอย่างนั้นคุณให้คุณผ่านนะเพราะว่าหน้าตาคุณไม่เหมือนใน list รายชื่อวันนี้นะ สวัสดีครับเบคอนเกิลครับ คุณเจนเบคอน เดี๋ยวผมขอดูรายชื่อหนึ่งนะครับสี่สองห้านะครับต้องสี่สองห้านะ สี่สองอ่าโอเคคุณผมว่าคุณเหมือนใน list รายชื่อมาก ได้เหตุผลเหรอคะฉันอาศัยอยู่ในฐานะพ่อครัว ฮะคุณเป็นพ่อครัวเหรอ ฮะโอเค อืมผมไม่ได้ครับคุณ ผมผมรับไม่ได้ครับ โอเคโทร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 หาแคทก่อน แมวสุดน่ารักของเรา โอเคไปต่อไปต่อ ขอบคุณมากครับ อ่าเอ้ยคุณคนนี้รู้สึกว่าเรายังไม่เคยเจอนะ คุณนายน่ากลัวโอ้ว้าว ชื่อนี่คือแบบแบบสุดยอดเลย อ่าสักครู่อ่ะนายน่ากลัวหกสองหกหก ดูซิว่าตัวสองหกหรือเปล่าอ่าสองหกหกนะครับ โอเคผมคิดว่าคุณตรงกับ list รายชื่อเป๊ะนะ เพราะว่าไม่เพราะว่าอย่างนั้นมันคุณน่าสงสัยมากเกินไปอ่ะ เขารู้สึกว่าดูดิหน้าคุณก็เหมือนทุกอย่างอ่ะยิ้มผมสีดำสวมหมวกเสื้อสีดำเนี่ยคุณเหมือนหมดครับงั้นผมไม่ได้ครับ โทรหาหนึ่งหนึ่งแปดแปดเลยครับ มันข้ามการโทรได้ใช่ไหม อ่านี่นี่นี่ อ่าโอเค เรียบร้อย เย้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 อ้าวสวัสดีครับคุณบิ๊กเกม เอ้าเฮ้ย เผลอกดไป เอ้าถูกเฉย โอ้ว้าว เกิดอะไรขึ้นครับคุณ สักครู่นะครับ อันนี้คุณ ชื่ออะไรอะเพสเซนใหญ่เหรอบิ๊กอ๋อบิ๊กนะเพสพาสเทนพาสเทนตันพานี่น่าจะคนนี้นะ หนึ่งเก้าเจ็ดหรือเปล่าเก้าเจ็ด เนาะผมคิดว่าเอิมทำไมรหัสคุณเหมือนนะครับคำขอเหมือนแต่หน้าตารูปลักษณ์คุณไม่เหมือนนะ เออปกติกับฉันนั่นน่าความน่าเกลียดเนาะคุณไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่เออคุณก็หน้าตาแปลกๆผมให้คุณผ่านไปแล้วกัน อ่าโอเคผ่านสวัสดีครับคุณนูบ คุณ ยังไงครับวันนี้ก็ ดูสักครู่นะคะขอดูใน list รายชื่อนะครับว่ามีคุณนูบหรือเปล่านะ คุณนูบนูบอ่านูบนูบนะครับหมายเลขสี่สองห้าคุณอ้าว ทำไมคุณไม่มีบัตรประจำตัวมาครับ อรหัสนะครับไม่มีนะครับรูปลักษณ์ก็เหมือนนะครับ คำขอไม่มีแล้วก็รายชื่อวันนี้ก็ แล้วก็อยู่ในรายชื่อหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ เปิดนี้ก่อน ถ้าลืมให้ของสำคัญของเข้าอ่ะ ตรวจสอบอีกครั้งเหรออ่านี่ไงเขาให้ใบแล้ว มือใหม่มือใหม่อ่ะมันไม่ใช่อันนี้ใช่รูปรูปหรือเปล่าสี่สองห้า ผมคิดว่าอ่าไม่ให้เขาไป มันแปลกๆตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่ะผมเซนส์ไม่ดีกับคนนี้ ตั้งการโทรไปเลย โอเคสวัสดีครับคุณแคท โอเคขอบคุณครับ ต่อไป สวัสดีครับคุณเบคอน สักครู่นะครับคุณอยู่ในหน้าที่สองนะ จอห์นเบคอนห้าหนึ่งแปดนะ จอห์นเบคอน ห้าหนึ่งแปดเนี่ยคุณคุณไม่อยู่ในรายชื่อนะครับ โอเค บิ๊กเกม อ่าคนนี้ คุณอดัมบิ๊ก โอเค คุณอดัมบิ๊กอดัมบิ๊กอ่าใช่ หกห้าเก้า โอเคก็เอิมผมให้คุณไปเลย ไม่ถูกเฉย อ่าโอเคนะครับทุกคนก็ผมคิดว่า เดี๋ยวผม จะ พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้นานเกินไปนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะ เดี๋ยว ผมจะ ใส่ชื่อเกมไว้ข้างใต้ด้วย เพื่อทุกคนจะได้มาเล่นตามได้นะทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PCRGameX ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ และกด subscribe ด้วยนะครับ ทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ